นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ยาดิสังวะพะเตพีชัง ตาดิสังวะพะเตพลัง กัลยาณการีกัลยาณัง ปาปการีจะปาปกันติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงธรรม เนื่องใน โอกาสที่ คณะสงฆ์ พร้อมด้วยศรัทธาสาธุชน พุทธบริษัททั้งสี่ มีท่านวันชัยคงเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัด อุดรธานี ท่านอำนาจประการรัตน์ คุณพ่อโอฬารวีรวรรณ และท่านพระครูปลัดสุวัฒนวิจิตรคุณท่านพงศ์ พร้อมด้วยศรัทธาสาธุชนได้เป็นเจ้าภาพ ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์จตุรทิศเฉลิมพระเกียรติ 71 พรรษามหาวชิราลงกรณ์ และที่สำคัญที่สุดก็คือรำลึกถึง ท่านผู้ ได้ริเริ่มก่อสร้าง รวมศรัทธาของประชาชน บุกเบิกณสถานที่แห่งนี้ จากผืนดินเป็นผืนป่า จากผืนนา เป็นข้าวกล้า จากภูผาได้เป็นมหาวิหารที่งดงาม นั่นคือคุณแม่ปิยวรรณ วีรวรรณ เรียกว่าเป็นงานสร้างประวัติศาสตร์สร้างบารมี ทดแทนพระคุณแผ่นดิน ที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง คุณแม่ได้สร้างบุญบารมี นับตั้งแต่ หินทรายเม็ดแรก อาตมาภาพเคยมาที่นี่ตั้งแต่พ.ศ. 2532 ตอนนั้นยังไม่มีสะพาน นั่งรถจิ๊บ ข้ามแม่น้ำต่างๆ ปี 2530 ได้มาอยู่ กับพระอาจารย์สด พระอาจารย์อินถวายที่วัดป่านาคำน้อย วัดนี้ก็ยังไม่ สร้างเสร็จ คุณแม่ปิยวรรณก็ไปมา เป็นมหาอุบาสกาที่มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนา บ้านก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่แถวนี้ แต่ท่านอยู่ไกลมาก อยู่กรุงเทพมหานครขึ้นลงขึ้นลง มากราบหลวงปู่หลวงพ่อ หลวงพ่อวิริยัง หลวงปู่ฟั่น หลวงปู่เทศ หลวงตามหาบัว และเกิดปีติศรัทธาเลื่อมใส อยากจะสร้างวัดให้เป็น พุทธบูชาเป็นอนุสรณ์สถาน บูชาพระคุณแผ่นดิน ให้เหมือนกับองค์พระปฐมเจดีย์ที่บรรพบุรุษได้สร้างเอาไว้ คุณแม่ได้ตะเกียกตะกาย ต้องใช้คำนี้ ด้วยวิริยะอุตสาหะ ถ้าจะเรียกว่าสร้างบารมีครบทั้ง10ประการในชาติเดียว ทั้งทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมีวิริยะบารมี ขันติบารมีสัจจะบารมี อธิฐานบารมี เมตตาบารมีและอุเบกขาบารมี ในชาติเดียวก็ว่าได้ ทบทวนชีวิตของท่านก่อนจากโลกนี้ไป เป็นชีวิตที่เต็มไปด้วย บุญบารมี ที่น่าเคารพยกย่องเชิดชูเป็นอย่างยิ่ง ในฐานะ อุบาสิกาหรือแม่ของลูก ไม่ได้สร้างวัตถุ ถาวรวัตถุแต่เพียงอย่างเดียว ยังได้ อุทิศ ลูกชายและลูกสาว คือท่านพงษ์และก็โสรยาเนี่ย ให้มาดูแล แทนแม่อีกด้วย ความมุ่งหมายที่ว่า จะนอนตายตาหลับได้อย่างไร ถ้าหากว่าไม่มีคนดูแลต่อ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า แม้ว่าจะถวายเป็นพุทธบูชาก็ตาม แต่ว่าต้องมีคนดูแลใกล้ชิด แต่จิตวิญญาณของท่านก็ยังผูกพันอยู่ ท่านเคารพศรัทธาเทิดทูนบูชาจงรักภักดี ในสถาบันพระมหากษัตริย์ ก็ได้หวังว่า นอกจากเป็นพุทธบูชาแล้ว ก็เป็นราชภักดี ราชบูชาไปในตัว เพื่อรักษาป่ารักษาดิน รักษาสัตว์ทั้งหลาย ให้ได้มีที่อยู่อาศัย พึ่งพาผืนแผ่นดิน ผืนป่าแห่งนี้ อย่างน้อยที่สุด พระกรรมฐาน ครูบาอาจารย์ที่ต้องการอยากจะ ปลีกวิเวกหลีกเร้น บำเพ็ญเพียรภาวนา ก็จะได้มีผืนป่าซึ่งเป็นผืนสุดท้าย ในบริเวณนี้ ให้คงอยู่มีสภาพที่ สมบูรณ์ที่สุด จึงได้เกิดพุทธอุทยานขึ้นมาแห่งแรกของประเทศ และพุทธอุทยานอื่นๆก็เกิดขึ้นตามมา นั่นแปลว่า ป่าเขาลำเนาไพรต่อจากนี้ไป จะต้องอยู่ในความคุ้มครอง ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ เป็นผู้คุ้มครองโดยธรรม ใช้ธรรมคุ้มครองไพร คุ้มครองป่า คุ้มครองสัตว์ ถ้าไม่มี พระพุทธเจ้า ปกป้องคุ้มครอง 34-35 ปีที่ผ่านมา วัดภูป่าภูก้อนแห่งนี้ ก็อาจจะเป็นภูเขาหัวโล้น อาจจะถูกบุกรุก อาจจะถูก เปลี่ยนมือ อาตมาภาพเคย เมื่อครั้งเป็นสามเณร 2519 มาสร้างวัดป่าท่าโสม กับหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณอุดร วัดโพธิสมภร ทางไม่มี ที่บอกว่าไม่มีทางเนี่ย เพราะว่ารถซุง ขนไม้ออกจากป่าเนี่ย วันหนึ่ง เป็นร้อยเที่ยวพันเที่ยว ซุงท่อนใหญ่ๆทำหล่นกลางทางก็มีหน้าหวาดเสียวทางโค้ง ซุงหลุด อาตมาภาพเห็นภาพเหล่านั้นจำติดตาว่า ขนอย่างนี้ หลายปีไม้ก็ไม่หมด ไม้ที่ขนออกไปนั้นมีอายุ100 ปี200 ปีถึง500 ปี ซุงต้นใหญ่ๆสูงท่วมหัว2 เท่า3 เท่าเนี่ย ถูกตัดออกไปขาย ทำให้เราได้นึกได้ว่า ถ้าไม่มีพระพุทธศาสนา ถ้าไม่มีพระเถรานุเถระ มีมหาอุบาสกมหาอุบาสิกา ผู้ที่รักในธรรมชาติรักในพระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และยังเสียสละ ไม่ใช่รักเฉยๆยังเสียสละ อุทิศชีวิตทั้งชีวิตเข้ามาปกป้องคุ้มครอง ให้ผืนป่าแห่งนี้ยังคงอยู่ ถ้าไม่มีท่านเหล่านั้นเสียแล้วเนี่ย เราก็คงจะไม่ได้เห็นความงดงาม เช่นนี้ นอกจากรักษาป่าแล้ว ท่านก็ยังคิดว่าด้วยบุญบารมีของคนมีอายุสั้น ก็จำเป็นจะต้องสร้างพระศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา นั่นคือองค์พระพุทธไสยาสน์ ที่อยู่ต่อหน้าท่านทั้งหลายซึ่งสร้างด้วยหินอ่อน ที่ใหญ่ที่สุด ของโลกทีเดียว เป็นไปได้อย่างไรพระพุทธรูปที่งดงาม ช่างที่ มีฝีมือที่สุด ของประเทศ เป็นคนไทยด้วย ออกแบบอย่างสวยสดงดงามแกะสลักเอาไว้ที่นี่ แล้วก็เป็นสมบัติของแผ่นดินเป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาเป็นสมบัติของชาติ ไม่มีใครที่จะเอาไปไหนได้ ปกป้องคุ้มครองภูเขา หุบผาภูก้อนแห่งนี้ ให้มีความเจริญรุ่งเรืองมั่นคง อีกนับพันพันปี อาตมาภาพเล่าให้ท่านทั้งหลาย ได้ฟังก็เพื่อที่จะรำลึกถึง บุญบารมีที่คุณแม่ปิยวรรณ วีรวรรณครูบาอาจารย์ของท่าน นับตั้งแต่พระอาจารย์หลวงปู่เทศ หลวงปู่วิริยังหลวงปู่เทศหลวงปู่มหาบัวหลวงปู่อินทวายพระอาจารย์คำสด เป็นต้น ที่ท่านได้พบเป็นครั้งแรก พระอาจารย์ชาลี พระอาจารย์หนูศิลป์พระอาจารย์ชาลีพระภิกษุสามเณรที่เสียสละเข้ามาอยู่ที่นี่ อาตมาภาพ มองย้อนหลังไปเมื่อ30 กว่าปีที่แล้ว เปรียบเทียบกับปัจจุบันนี้ ได้เห็น ศรัทธาได้เห็น ความวิริยะอุตสาหะของคุณแม่ ที่ทำเพื่อพระพุทธศาสนา ทำเพื่อประชาชน ทั้งสร้างโรงเรียน สร้างเมรุ สร้างห้องน้ำ สร้างสาธารณสุขสถาน ช่วยคนพิการ โรงพยาบาลที่ไหนท่านก็ไปช่วยสร้าง ยังตั้งมูลนิธิปิยธรรมขึ้นมา เพื่อเก็บดอกผล สงเคราะห์ประชาชนในละแวกนี้ให้ได้รับความอุดมร่มเย็นเป็นสุข บุญกุศลทั้งหลายนี้เราเรียกกันว่าบารมี หว่านพืชเช่นใดย่อมได้รับผลเช่นนั้น ทำดี ผลดีย่อมตอบสนอง ทำบาปผลบาปก็ย่อมตอบสนอง วันนี้ท่านทั้งหลาย ก็คงจะได้เห็นแล้วถึงความเจริญรุ่งเรือง ของวัดป่าภูก้อน ถึงความสำเร็จในปณิธานของคุณแม่ปิยวรรณที่มีพระลูกชาย พระครูปลัดสุวัฒนวิจิตรคุณมาเป็นเจ้าอาวาส ได้เห็นความเจริญรุ่งเรือง การส่งเสริมอนุเคราะห์สงเคราะห์ของมูลนิธิที่ท่านตั้งขึ้นไว้ ได้เห็นศรัทธาสาธุชนที่มาหลั่งไหลมาจาก ทั่วทุกมุมโลกมาสักการะบูชาองค์พระพุทธไสยาสน์แห่งนี้ ถนนทุกสาย เครื่องบินทุกสาย รับรู้การท่องเที่ยวรับรู้ ที่นี่จึงถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของประเทศอีกแห่งหนึ่ง เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินแต่ละพระองค์ ผู้หลักผู้ใหญ่ ก็รู้สึกว่าจะเห็นความสำคัญของสถานที่แห่งนี้เป็นอย่างยิ่ง จึงได้เสด็จ มาเยี่ยมเยือนเป็นระยะระยะ เพราะฉะนั้นอาตมาภาพ มาแสดงธรรมในวันนี้ด้วยความปลื้มปีติยินดี ด้วยความเอิบอิ่มในหัวใจ ที่มองหลับตานึกถึงภาพในอดีต ในวันนั้น เปรียบเทียบในวันนี้ แม้จะไม่มีชีวิตของคุณแม่ปิยวรรณ ที่เดินได้ แต่เชื่อมั่นว่าจิตวิญญาณของท่าน จะต้องได้เกิดเป็นเทพธิดาผู้มีศักย์ใหญ่ มาปกปักรักษาคุ้มครอง พระวิหารแห่งนี้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้น จึงถือว่าท่านได้สร้างบารมีครบทั้ง10ประการในชาติเดียว นั่นคือทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะบารมี อธิฐานบารมี เมตตาบารมี และอุเบกขาบารมี ซึ่งบุญบารมีทั้ง10ประการนี้ ได้ส่งผลให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเช่นเดียวกัน ขอบุญบารมีนี้จงส่งผลให้คุณแม่ ปิยวรรณ วีรวรรณ ได้สำเร็จมรรคผลนิพพานในสัมปรายภพและขอบุญบารมีนี้ จงเป็นผลศักดิ์สิทธิ์ ถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จบรมบพิตรองค์บุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระเถรานุเถระพระมหาเถระทุกรูปทุกองค์ ที่ได้มีส่วนเกื้อกูลอุปถัมภ์บำรุงวัดป่าภูก้อนแห่งนี้ ทั้งที่ละโลกนี้ไปแล้วและยังมีชีวิตอยู่ เทพยดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาผืนป่าแห่งนี้เปรตอสุรกายสัมภเวสีวิญญาณพเนจรที่ตกทุกข์ได้ยาก จงอนุโมทนาบุญและได้เสวยผลแห่งบุญนี้แล้วไปสู่สุคติโลกสวรรค์ พ้นจากความทุกข์ทั้งปวง สมดังปณิธานของท่านทั้งหลายจงทุกประการ พระธรรมเทศนามีนัยยะดังได้แสดงมาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้